สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ที่บางเสร่ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา SLJ นะคะ jigging กันก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้จะได้ปลาประมาณไหนกันนะคะ แต่ว่าช่วงเช้าตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างดีเลยนะคะคลื่นไม่แรงมาก
ผมนี่แมสนะ ติดจะมาติด แวะไปทำอะไรกับข้าวนะ
โอ้ฉีดตรงฉีดหน้าทำหมดเลย
ถามหมอดูจำไม่ได้แล้ว ถามหมอ
อันนี้ไม่เคยลงวิ่งดูแล้วก็แบบ ได้ ค่ะ ค่ะนั่งย้อน
แล้วไม่ต้องมาตก
ทำไมอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่มาก อ่ะ
ฝีมือเรา มันจะทนหมดเลยไหม มันจะโดน
ค่ะปลาหมึกตัวใหญ่มากเลยค่ะ ว้าว
อันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนี่คือผลงานของเราประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ปะชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่งเนาะซึ่งตอนนี้เรามาพักกันที่เกาะคามใหญ่ก่อนนะคะเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
เราไม่ไหวแล้วบางคนแบบอ้วกแบบหลายรอบแล้วเราก็เลยจะต้องแบบมาพักก่อนเพื่อที่จะถ่ายรูปทำคอนเทนต์เนาะอันนี้คือ ปลาหมึกที่เราตกได้นะคะเราตกได้ประมาณ 3-4 ตัวที่เหลือไตตกหมด
ดูไข่ใหญ่มาก
ใหญ่มาก เป็นหมึกหอม ใช่ไหมหมึกหอมแต่ว่าเราจริงๆไม่มีหมึกกระดองเนาะ
ดูค่ะดูความสดค่ะทุกคน
โอ้เกือบ
อยากให้มามาก
15 ตัวใช่
อยากให้ทุกคนทางบ้านได้มามากเลยนะคะ
แล้วก็บรรยากาศนะคะของเกาะตอนนี้ก็คือสวยมากแล้วก็ไพรเวทสุดๆน้ำก็ใสมากนะคะส่วนฝั่งนู้นก็คือ รู้สึก <laughs> มีเห็นไหมนั่นน่ะมีปลาไหมอ่ะ
ไม่ได้โดนเลยเหรอ
หุยกุด
เรื่อง
กุด กุดจิ๋ว
เฮ้ย เฮ้ยทางโน้นน่ะ
พี่ซีก็ได
เฮ้ย
้
อะไรอ่ะ
เอา
เฮ้ยอันนี้เจ๋งนะไม่เคยเห็นไซส์เล็กขนาดเนี้ย
นี่เรามาตลาดนะดูเขา
แล้วเราคิดว่า
บ้านเดี๋ยวฟังแล้วเอาไม่ได้กันนะ
ปล่อยนะตัวมันเล็ก
มันตกปลาได้ละ ไม่น่าเครียดนะ
แต่ตัวนี้ตัวเล็กเดี๋ยวจะปล่อยนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้อะไรอ่ะ
เก๋า
เก๋าเล็กใช่ไหม
เก๋าอะไรเก๋าป๊อตหรือเก๋าอะไรไม่แน่ใจเลย
น่าจะ
ตายยัง
ไม่ตายแต่ไม่รู้ไหวไหม ได้อยู่แหละ
ตอนนี้ปลดได้ไหม
โอ๊ยโอ๊ยอย่ามาไว้โดนเท้า
มีไหม อุ้ย
โดนแล้วโดนแล้ว
น่าจะเข้าหินแล้ว
ซาชิมินะคะ แซ่บ
อันนี้คือลาบปลาหมึก
ๆลาบปลาหมึก
ใช่
อันนี้ก็ซาชิมิ
ใช่ สองตัวนะคะ อันนี้ยังไม่หมด เรายังเหลืออีกเพียบ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นแบบออเดอร์ appetizer
ทำอะไรกันครับเนี่ย
ตกหมึกครับวันนี้ได้ประมาณนึงครับพี่ วันแรก
ในอ้วก
คนไหนอ้วกครับ
ไต่ขับเรือดีมากไม่มีใครอ้วกสักคนเลยครับวันนี้ คือชื่นชมมาก แต่ตกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ผมตกเก่งกว่า
ตรงนี้ผมก็จะเดินลงน้ำไปตีเหยื่อนะครับ ใช้เหยื่อปลั๊กเล็กๆ ตีให้ถึงตรงแนวโขดหินดำๆที่เห็นใต้น้ำ พวกตระกูลปลาเก๋าก็จะชอบหลบดักลูกปลาอยู่ตามโขดหินพวกนี้นะครับ ถ้ามีตัวก็จะขึ้นมากัดเหยื่อแน่นอนครับ
อุ๊ยกัดไม่โดน
กัดไม่โดนอีกแล้ว <laughs> ตัวเดิมนะ อุ้ยใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะครับ ตัวเล็ก
ตัวเดิมที่ปล่อยไปปะ
<laughs> ตัวเดิม
น้ำมันหลบ
โดน
เอาเรื่อง
เล็ก
เดี๋ยวก็โดนตัวเดิม ไอ้จอนไอ้จอนอีกแล้วเหรอ
อันนี้ไอ้จอนน้องมัน
ไอ้จอนเล็กกว่าเดิมอีกเหรอ
น้องมัน
จอนใครอ่ะ ไม่เป็นไรค่อยๆเรียกมันมาทั้งบ้านเดี๋ยวป้ากับม้ามันก็มา
เฮ้ยได้สอง
อ่า
double
ตายแดง
ยอด
กัดเหรอ
กัดกัน ไม่
แล้วลองหน่อย แปลกครับไม่กัดไม่กัดหนูอ่ะ ปกติหนูนี่จะปั๊บ
โดน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆตั้งคันไว้
อุ้ยเซ็กเล้ง
เล็กๆเหรอ อุ้ยเหมือนเดิมปะ
เล้งเล้ง
โอ้โหเหมือนเดิมเลยอ่ะเหมือนตัวรอบก่อนปะ
ไม่ใช่คนละตัวกัน
หมายถึงว่ารอบก่อนใช่รอบก่อนที่ไปทำไม
อ๋อ ได้ไหม
ใช่
เล็กเล้งอีกแล้ว
ว่าอะไรเห็นมันโดด ถ้ามันดึงเราก็จะมาเฉยๆมันดึงไป
ลงช่อง ไปสปอร์ต ผมไม่มีคลิปลง
อุ้ย อะไรอ่ะ
มีขน
เฮ้ย มีขนปะ
มีขน
ยอด
อุ้ย เกือบไปแล้ว
เนี่ยตื่นเต้น
ลื่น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 
กำแน่น
ใช่ไหม
เย้ สีคน
ยอด ยอดครับ ลงช่องเรียบร้อยครับ ทิ้งไปแล้วนะ
คนอื่นมาเอาหมึกเรามาเอาลูก
เก๋า
ขอใหญ่
กระลิงเปล่า กระลิง
ๆฉลาม
กัญชา
อุ้ย
อะไรอ่ะ
นกกระลิง
เหมือนของคุณจูนอะ
เดี๋ยวแม่มันก็มา
เย้
ตัวเดิมเลย จริง
ลองเขียนชื่อไว้ไหม วางไว้นะวางไว้นะมองไม่เห็น
เรื่องอะไรล่ะ
ใหญ่ แม่งปวดเหมือนเลย
ทำอะไรของปากครับ
หนึ่งสอง
โดน
โคตรกลัวปลาเลย
เขาได้ปลา
ดูก็รู้ว่าไม่ได้ตกเอง
เขาได้ปลาเราได้
เฮ้ยสามเนี่ย
สากจิ๋ว
เข้ามา เนี่ยได้แล้วปลาทอดตัวนึงแล้วต้ม
แล้วค่อยดึงค่อยลาก
เฮ้ยทำไมสากเยอะจัง
เอาเรื่อง
ตัวเดิมหรือเปล่า
สากจิ๋วตัวตะกี้
ตัวนี้ชื่อสมศรี
โอเคชื่อไทยซะด้วยเนี่ยปลาไทย
น่าจะตายแล้วมั้ง
โอ้โดนสากแน่นอน
เดี๋ยวเพิ่งลองดูดิตัวนี้สาบเปล่า จะได้ครบถ้วนยังไง
อ้าวหลุดไปแล้ว
ทำไม่ได้แล้วปล่อย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวมันก็ไม่มันไม่ทันพวกนี้หรอก
อุ้ย โต๊ะ
โต๊ะกูมาช้าไม่งั้นแล่ให้กินนะโคตรอร่อยนะ
โอ้ยสนุกได้ไหมซุ จะได้
อยากได้ถูกที่เนาะ
โซะค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนหนึ่งในสมาชิกของเราได้ตกปลาลิ้นหมาได้นะคะว้าย
อะไรกัน
โอเค นี่ค่ะ
เอาเหรอ
จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่เห็นปลาลิ้นหมา
น้อยต้า
ขอบคุณพี่ๆ และนาๆที่รับชมจนจบคลิปนะคะสำหรับทริปหน้าพวกเราจะไปที่ไหนนั้น อย่าลืมกดติดตามช่อง Lure Addict และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ